ข่าวนี้เป็นความหวังสำหรับใครหลายๆคนที่เป็นผู้สูงอายุเป็นผู้พิการและอยากจะได้เงินอุดหนุนเด็กมันเป็นความหวังทำไมผมต้องบอกความหวังรอฟังให้จบก่อนนะครับวันนี้เองคุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านเป็นประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการแห่งรัฐเขาก็มีการประชุมกันแล้วก็ได้ข้อสรุป4ข้อเพื่อเสนอกับคณะใหญ่อีกครั้งหนึ่งข้อสรุป4ข้อน่าจะเป็นข่าวดีนะในลำดับแรกนี้นะข่าวดีต่อไปเรื่องของเงินอุดหนุนบุตรหรือว่าเงินอุดหนุนเด็กเนี่ยจะปรับให้600บาทถ้วนหน้าคือเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6ปีจะได้600บาทเลย 2. ผู้สูงอายุเนี่ยสมัยก่อนก็คือตอนนี้เนี่ยเราได้แบบขั้นบันไดถูกไหมครับคุณพ่อคุณแม่ต่อไปปรับให้ 1,000 บาททุกคนทุกเดือน แบบเสมอภาคทั่วหน้า 3 คือสำหรับคนพิการจากเดิม800จะขยับปรับเป็น 1,000 บาทต่อเดือนแต่ที่บอกว่าเป็นความหวังเพราะวันนี้มันเป็นข้อสรุปของอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐต้องส่งเรื่องนี้ทั้ง4ข้อไปให้กับคณะกรรมการสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเป็นคณะใหญ่มากพิจารณาว่าจะให้ความเห็นชอบตามที่อนุกรรมการเสนอหรือเปล่าผมก็เลยบอกว่ามันเป็นความหวังนะที่เขาเสนอไป4ข้อนี้ แต่ก็ต้องไปลุ้นว่าคณะกรรมการสวัสดิการแห่งรัฐชุดใหญ่ เขาจะเห็นด้วยตามนี้หรือเปล่าความหวังเล็กๆเอามาบอกความคืบหน้านะครับซึ่งฟังแล้วตอนนี้ไม่ได้นะแต่เป็นข้อเสนอที่เขาเสนอกับคณะกรรมการชุดใหญ่โอเคนะครับคุณพ่อคุณแม่ข่าวนี้เป็นความหวังสำหรับใครหลายๆคนที่เป็นผู้สูงอายุเป็นผู้พิการและอยากจะได้เงินอุดหนุนเด็กมันเป็นความหวังทำไมผมต้องบอกความหวังรอฟังให้จบก่อนนะครับวันนี้เองคุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านเป็นประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการแห่งรัฐเขาก็มีการประชุมกันแล้วก็ได้ข้อสรุป4ข้อเพื่อเสนอกับคณะใหญ่อีกครั้งหนึ่งข้อสรุป4ข้อน่าจะเป็นข่าวดีนะในลำดับแรกนี้นะข่าวดีต่อไปเรื่องของเงินอุดหนุนบุตรหรือว่าเงินอุดหนุนเด็กเนี่ยจะปรับให้600บาทถ้วนหน้าคือเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6ปีจะได้600บาทเลย 2. ผู้สูงอายุเนี่ยสมัยก่อนก็คือตอนนี้เนี่ยเราได้แบบขั้นบันไดถูกไหมครับคุณพ่อคุณแม่ต่อไปปรับให้ 1,000 บาททุกคนทุกเดือน แบบเสมอภาคทั่วหน้า 3 คือสำหรับคนพิการจากเดิม800จะขยับปรับเป็น 1,000 บาทต่อเดือนแต่ ที่บอกว่าเป็นความหวังเพราะวันนี้มันเป็นข้อสรุปของอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐต้องส่งเรื่องนี้ทั้ง4ข้อไปให้กับคณะกรรมการสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเป็นคณะใหญ่มากพิจารณาว่าจะให้ความเห็นชอบตามที่อนุกรรมการเสนอหรือเปล่าผมก็เลยบอกว่ามันเป็นความหวังนะที่เขาเสนอไป4ข้อนี้ แต่ก็ต้องไปลุ้นว่าคณะกรรมการสวัสดิการแห่งรัฐชุดใหญ่ เขาจะเห็นด้วยตามนี้หรือเปล่าความหวังเล็กๆเอามาบอกความคืบหน้านะครับซึ่งฟังแล้วตอนนี้ไม่ได้นะแต่เป็นข้อเสนอที่เขาเสนอกับคณะกรรมการชุดใหญ่โอเคนะครับคุณพ่อคุณแม่